อ่ะ ลานประหารของเราก็โล่งโจ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเลือกรถคันไปตัด เอาคันไหนดีนะฮะ รถตัดก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ขายเป็นคันเอาไว้พวกอะไรล่ะเขาเรียก ไว้ทำรถอาหาร ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะฮะ เอา ก็เลือกเอาคันไหนทีนี้ นู่นข้างหน้าก็มีอยู่ นู่นข้างหน้าหลายคันเลยนะ แต่ถ้าตัดแล้วอย่าเสียดายนะ เพราะว่าตัดไปแล้วนะฮะ ถ้าลงคลิปไปแล้วแสดงว่าไม่เหลือแล้วนะฮะ คันไหน เอาคันไหนดี เอา เดี๋ยวถามเขาก่อน เขาจะเอาคันไหนมาตัดนี่ มาแล้วรถไถนะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ถอยหลังใส่คันไหน คันนี้เลย หลานย่าโม ปิดตำนานหลานย่าโมสะออน ภูอะไรนี่ ภูสาโรด พูนสามโรดนะฮะ สาโรด สาโรดนะฮะ เรียบร้อยครับ คันนี้ขับมาอย่างดีเลย ขับมาจากโคราชเลยนะ เครื่อง PD น่าจะเป็นเครื่อง PD แล้วมั้ง ตัวถังเก่า เอาเข้าโรงเชือดครับ รถบัส 12 เมตรนะ นี่ เท่าๆ กันเลยกับคันใหญ่นะ เครื่องนิสสันตอนนี้เยอะแยะเลย นี่ เดี๋ยวนี้มันหาคนทำร้านอาหารไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ ช่วงโควิด โอ้โห แย่งกันเลยนะ มันก็โบราณไหม มันก็ไม่โบราณเท่าไหร่นะฮะ ตัดให้มันเหลือน้อยๆ นะฮะ มันจะได้มีราคารถนะ คอไหนอันไหนสร้างน้อยๆ มีน้อยๆ นะฮะ ก็คนก็ชอบเล่น ชอบสะสม เอา มา ทีนี้ดึงมา ดึงมา โอ้ย ดึงไปพุ้นก็ได้ตัว มันยังไกลใน พุ้น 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 นี่คันนี้เลยครับ หัวหน้าสอนบอกว่าขับดีมาก โอ้โห บัสโคตรยาวเลย คันนี้เนาะ โดย เนี่ย เฮ้ย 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 เจ้า ชน ชน เฮ้ย ดันในสอนไปเลย ดันไปเลยนะ ดันไปเลย เฮ้ย เอาอย่างห้องหน่อยเด้อ มัน ไอ้นั่นเด้ มันใส่เสา มันอันตรายเด้ เอา ทีนี้ ใครหายางอยู่ มา ตัดนะฮะ เป็นยางขอบ 20 อะไร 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 ขอบ 20 โอ้ แต่ข้างหน้านี่น่าจะเป็นตัวนี้ โอ้โห ยางเป็นยางตัว อ่ะ คิดว่ายางอะไร ตัวนี้ พ่อ มันสิหมุนบ่ได้คือเก่า เอาไปก็หมุนบ่ได้คือเก่า บ่ มันหักบ่ได้คือเก่า มันติดเครื่อง เออ โอ้ ยางตัวนี้ก็มีคนใช้อยู่นะฮะ แต่จะน้อยหน่อยนะ ตัวนี้เป็นยางขอบ 20 ยาง 1,100 นะฮะ อะไร อ่ะ 1,100 ตัวนี้ ใครหายางอยู่ ยางก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่มีดอกยางอยู่ ใครยังใช้อยู่ 1,100 หกเส้นเลย เนี่ย ดูควันท่อไอเสียยังไม่ค่อยอันเท่าไหร่ โอ้ ยางก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอไปวิ่งรถอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใครยังใช้อยู่รุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่น 1,100 นะฮะ เรียกชาวบ้าน อ่ะ ดันออกมา สู่แดนประหาร ปิดตำนานไปครับคันนี้นะ เนี่ย ตัวถังสเตนเลสด้วย สเตนเลสก็เป็นสเตนเลสปลอมนะครับ ไม่ใช่แท้หรอก แท้เนี่ยมันแพงนะครับ จะเป็นเหล็กชุบนะ เนี่ย เริ่ม ก็ตัดกันเยอะนะ ผมตัดเยอะอยู่ ตัดอยู่นี่หลายร้อยคันละนะฮะ แต่ยังไม่หมดนะ รถบัสนี่ รถบัสเยอะจริงๆ เลยนะ มันก็มาบูมช่วงนี้ละนะฮะ ช่วง ช่วง อะไรล่ะเขาเรียกช่วง โควิดเนี่ยรถบัสเยอะ เชื่อไหมคัสซีพวกนี้ผมขายอยู่เส้นละเกือบ200,000ซื้อรถนี่250,000 300,000ซื้อมาตัด ในช่วง10 ปี ที่หลังนะฮะตอนเขากำลังฮิตโอ้ฮิตทำ8 ล้อกัน นะฮะแต่ทุกวันนี้45,000นี่ก็ยากแล้ว นะฮะ คัสซีเบนซ์พวกนี้ ดูแต่ตาดูแต่ตาวาจาอย่าต้อง ขึ้นล้อยังนะเนี่ย โอ้ เอาตรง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 เลยนี่ตรง ตรงลิฟตรง ตรงลิฟตรง ตรง แถว ได้แล้วได้การแล้วได้การแล้ว เอา ปิดตำนานครับคันนี้ ตัดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ไอ้โลโก้เบนซ์ตรงนี้นี่ใครหาอยู่ อันนี้จะเป็น3 ชิ้นนะนี่โลโก้ตรงนี้นะครับเป็น3 ชิ้นนะ เนี่ย มันจะเป็นกุญแจเฉพาะใช่ โอ้กระจกนี้งามๆเลยดิสวยๆเลยเนี่ยตัวนี้ สองแมว เนี่ยดีๆเลย บอสองบอสาม มันก็ พูดยาก ถ้ามีคนซื้อก็เอาไว้อยู่ ถ้าผมมีคนซื้อก็ตัด <laughs> มันก็พูดถึงมันก็ งามอยู่แล้วแหละมันบ่ขาดไหม เอาหัวนี่ออกเหมือนกันเนี่ย นะ ก็ใครอยู่เนี่ยมันมีคนซื้อบ่บ่อน
ถึงว่าเขาจะไว้ใส่ บัดยามตัดแล้วจะมีจังมาถามหาดิ
แม่น ตอนนี้อะไร ไม่มีสักอันเลยนะฮะ อะไรเครื่องเสียง เนี่ย อันนี้มีแต่หน้าจอนะเนี่ย ข้างในไม่มีนะเนี่ย ข้างในไม่มีอะไรนะ พัดลม รุ่นแต่นะฮะ รุ่นตั้งแต่ใช้กับรถนะ พัดลม เอาตัดนะฮะ ยางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะฮะ นี่ ยาง นิสสัน